สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็วันที่ 11 เดือน 9 นะคะ 911 พอดีเลยค่ะ วันนี้ก็มีการสอบ CU-TEP รอบที่ 10 นะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า รีบมารีวิวในวันนี้เลยเพราะว่าข้อสอบครั้งนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากว่า listening เนี่ยมัน ช้า พูดช้า พูดชัด แล้วก็พูดเข้าใจง่ายคือฟังง่ายมาก ใครที่พลาดการสอบครั้งนี้ไปต้องขอบอกเลยว่าเสียดายมากๆ เพราะว่า ครั้งนี้เนี่ย listening มันง่าย listening เนี่ยมันง่ายค่ะ เพราะว่าไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ listening อะมันยาก ช้าชัดเข้าใจง่ายอยู่เลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าลักษณะการพูดเนี่ย แต่ละ conversation มันอาจจะนานนะ ยาวแต่ว่าฟังง่าย แล้วก็ถามคำถามที่แบบ ง่ายอะเอื้อให้ตอบมากๆเลย แล้วก็สำนวนที่เราเจอครั้งนี้ก็จะมีเรื่องของการพูดว่า I wish I had I wish I had เนี่ยคือปรารถนาที่อยากจะมีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี เช่น I wish I had buy no I wish I had a Ferrari อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าความจริงคือยังไม่มี ถูกไหมคะ ก็คืออยากมีในปัจจุบันแต่ว่ายังไม่มี แล้วก็สำนวน be my guest คำว่าแบบ be my guest ก็คือแบบ เออ เอาเลยตามสบายเชิญมาเป็นแขกของฉันสิ สมมติว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยสนใจอยากอ่านหนังสือเล่มนี้จังบ้านเธอมีหนังสือเยอะอยากไปอ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตอบเพื่อนว่าโอเค be my guest ก็คือแบบเชิญชวนให้เพื่อนมาที่บ้านมายืมหนังสืออ่านได้เลย แล้วก็เรื่องของสำนวนบอกว่า never too old to learn something อะค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าคนเราอะไม่มีทางแก่เกินไปที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มาในเรื่องของตัว ศัพท์ไอ้ที่เป็นเรื่องของ long conversation หรือว่าพวก talk เนี่ยก็จะมีเรื่องของ fast food เนี่ยซ้ำสองอย่าง ก็จะมี conversation ก็จะมีเรื่องของ fast food เหมือนกันว่าทำไมคนเราถึงชอบกิน fast food แล้วพอในเรื่อง talk ก็มีเรื่องของ fast food addiction นะคะ ก็จะเห็นไหมคะ ฟังง่ายไม่ได้มีอะไรยาก ขอต่อในส่วนของ grammar ก่อนดีกว่า grammar ครั้งนี้เนี่ย เรื่องที่ surprise ก็คือ redundancy ออกค่อนข้างเยอะหลายข้อ แล้วก็เรื่องของการใช้ almost กับ mostly การใช้ each ตามด้วยนามเอกพจน์ การใช้ other แล้วก็เรื่องของการใช้ the บวกคำนามชี้เฉพาะนะคะ ที่แบบเด่นๆ แล้วก็วนกลับมาอีกแล้วเรื่อง effect กับ affect effect ตัว e เป็น noun affect ตัว a เป็น verb ค่ะ ในส่วนของ reading ก็ต้องบอกก่อนว่า reading ครั้งนี้ไม่ได้ยากเกินไป reading ครั้งนี้เป็นเรื่องเกาะกระแสสังคมปัจจุบันแล้วก็ง่าย ที่สำคัญเซอร์ไพรส์คือมีเรื่องหนึ่งเอาเรื่องของเหตุการณ์ Twin Tower มาพูดก็คือที่Twin Tower ในย่าน World Trade Center ที่นิวยอร์กนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ก็เกิดวันที่ 11 เดือน 9 เมื่อปี 2001 ซึ่งมันก็วนกลับมาพอดีนะคะ แล้วก็เป็นประวัติเรื่องของตึกแฝดมีประวัติที่มาเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไงแล้วกลายเป็น Memorial เป็นอนุสรณ์สถาน ส่วนเรื่องอื่นๆก็จะมีเนื้อหาของเรื่องเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะค่ะ มีทั้งเรื่องของการพึ่งพาเทคโนโลยีในปัจจุบันในการทำงาน แล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ รวมถึงเรื่องของ electronic waste ที่เป็น เศษขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เกิดจากการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องของการล่าปลาวาฬค่ะ เรื่องของที่เป็นประเทศไอร์แลนด์ก็เหมือนกับว่า อยากที่จะยุติ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประเพณีในการล่าวาฬของเขา สุดท้ายที่น่าสนใจอีกก็คือเรื่องของ การตัดต่อ genetic การตัดต่อยีนที่เอามาช่วยในการกระตุ้นยาคีโมที่ใช้ในการรักษาเซลล์มะเร็งค่ะ สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่อยากจะย้ำก็คือว่าครั้งนี้ง่ายแล้วก็ไม่แน่ใจว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะง่ายเหมือนครั้งนี้ไหมเพราะฉะนั้นใครที่สอบผ่านไปครั้งที่ 10เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยคิดว่าคะแนนก็คงดีแน่นอนเจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย